Liverpool พร้อมทุ่ม 75 ล้านคว้าตัวรุกเวสต์แฮมมาร่วมทัพหากซาลาห์ย้ายไปที่ซาอุดิอาระเบียนะ เอาแล้วยังไงจะจ่ายแพงทำไม Liverpool เล็งเซ็นฟรีตัวแทนซาลาห์หมดสัญญาฤดูกาลนี้แย่งกับ 2 ทีมดัง ฟันไดตกสำรวจแม็กอลิสเตอร์เลือกแล้วใครแกร่งสุดของ Liverpool นะ เนโต้ผิดหวังวูฟนำก่อนดันโดนหง3เม็ดรวดแพ้อย่างหน้าตาเฉย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า 75 ล้านปอนด์ในการคว้าตัวจารอดโบเว่นปีกตัวเก่งของเวสต์แฮมไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยทางเบนจาคอบนักข่าวคนดังระบุเลยนะว่าเจเกนคอฟเทรนเนอร์ Liverpool ชื่นชอบฝีเท้าของโบเว่นมานานแล้วและก็พร้อมที่จะเดินเครื่องในการล่าตัวทันทีหาก Mohamed Salah ซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์ตัดสินใจย้ายไปเล่นในศึกโปรลีกซาอุดิอาระเบียโดยช่วงท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมาอันชิอัชนะฮะพยายามที่จะทุ่มเงินอย่างมหาศาลเพื่อจะเซ็นสัญญากับซาลาห์แต่ก็โดน Liverpool ตอบปฏิเสธอย่างไรก็ตามมีข่าวลือหนาหูเลยแต่ว่าพวกเขานั้นจะกลับมาคว้าตัวดาวเตะในวัย 31 ปีไปเสริมทัพให้จงได้ในช่วงปีหน้าขณะเดียวกันครอปเองก็เตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้วหากซาลาห์อำลาแอนฟิลด์ด้วยการคว้าตัวโบเว่นนะฮะเข้ามาประสานงานต่อโดยปีกไว้โชเปรายนี้ถือเป็นคีย์แมนในทีมเวสต์แฮมมาโดยตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางฮักซิตี้เมื่อ 5 ปีที่แล้วโดยปัจจุบันโบเว่นซึ่งลงเล่นให้กับทางเวสต์แฮมไปรวมทุกรายการ 163 เกมซัดไปทั้งสิ้น 43 ประตูยังมีสัญญากับทางขุนค้อนถึงปี 2025 ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกนะ แผนสูงด้านเนี่ย Liverpool เล็งคว้าตัวแทนซาร่าแบบฟรีๆเหตุบทสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้รุ้นแย่งกับทาง 2 ทีมดังโดยงานนี้ทางอาร์สื่อชื่อดังของสเปนรายงานข่าวนะว่า Liverpool ทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจจะคว้าตัวนิโก้วิลเลียมปีกทีมชาติสเปนไว้7 ปีมาจากทางแอตเลติกบิลบาโอแบบฟรีๆเนื่องจากเจ้าตัวนั้นกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ โดยทางนี้ Liverpool กำลังมองหาตัวแทน Mohamed Salah ดาวยิงตัวเก่งประจำทีมหลังตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องว่าอาจจะย้ายทีมในอนาคตอันใกล้นี้ซึ่งในตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีอันติอันจิอัชทีมเงินหนาจากทางลีกซาอุดิอาระเบียยื่นข้อเสนอเป็นสถิติโลกเพื่อกระชากตัวไปร่วมงานแต่สุดท้ายแล้วก็ทีมก็ยังไม่เกิดอะไรกันขึ้นอย่างไรก็ตาม Liverpool ยังไม่สามารถนิ่งนอนใจได้และก็มีข่าวมองหาตัวแทนซาร่าออกมาเป็นระยะโดยมีนิโกวินเรียนเป็นเป้าหมายล่าสุดซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มีชื่ออยู่ในทีมชาติสเปนชุดลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ประเทศกาตาร์กันอีกด้วย แต่ Liverpool อาจจะต้องแย่งนิโกวิลเลียนกับทางแอสตันวิลล่าคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และก็บาเยิร์นยักษ์ใหญ่ของลาลิกาสเปนที่สนใจอยู่เช่นเดียวกัน ขณะที่จอห์น อูริอาเตประธานสโมสรแอตเลติกบิลเบาก็ยืนยันนะว่ากำลังพยายามอย่างหนักเพื่อจะต่อสัญญากับผู้เล่นคนสำคัญรายนี้ และก็ประสานงานกับอินยาคีวินเลียมพี่ชายที่เล่นในทีมเดียวกันต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกนะ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางชาวเจนไตของ Liverpool ยก Mohamed Salah และก็คอสตาสซิมิคาสเป็น2นักเตะที่แข็งแกร่งที่สุดในทัพหงแดงเหนือกว่าเฟอร์จิล ฟันไดเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีม โดยฟันไดเองสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดจนทำให้เขาได้กลายเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาด้วยความสูง 195 เซนติเมตรแต่นักเตะยังมีความรวดเร็วแข็งแกร่งและก็เล่นเกมรับได้เด็ดขาดจากผลงานของดาวเตะชาวดัชทำให้หลายคนมองว่าเขาคือนักเตะที่แข็งแกร่งที่สุดในแอนฟิลด์อย่างไรก็ตามแม็กอลิสเตอร์เองก็ไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทัพเดอะเรดก็คือบังโมกับซิมิคาสผมพูดได้เลยว่าเป็นโมซาลาห์และก็คอสตาสซิมิคาส ส่วนเหตุผลที่เลือกซาลาห์นั้นดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 ซึ่งย้ายมาจากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์หรือราว 1,570 ล้านบาทตอบว่าใช่เขาอยู่ในโรงยิมตลอดทั้งวันซึ่งนั่นทำให้เขาแข็งแกร่งเป็นอย่างมากขณะเดียวกันแม็กอลิสเตอร์ยังได้โพสต์ภาพที่เขามีใบหน้าไม่ค่อยสบอารมณ์พร้อมกับภาพซิมิคาสที่ทำหน้าเยียวยวนกวนประสาทผ่านแพลตฟอร์มอินสตาแกรมพร้อมข้อความระบุว่าคนที่น่ารำคาญที่สุดในโลกในเวลานี้ เปโดเนโตปีกตัวป่วนของทางวูฟแฮมตันสุดผิดหวังที่ทีมของเขาถูกหงแดง Liverpool แซงกลับมาชนะอย่างน่าเจ็บปวดในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดเนโตที่ป่วนเกมรับ Liverpool จนพังไม่เป็นท่าในครึ่งเวลาแรกมีส่วนสำคัญในแอสซิสต์ช่วยให้หวางฮีซานทำประตูให้วูฟขึ้นนำ Liverpool ไปก่อนแต่ครึ่งหลังเนี่ยทีมเยือนแก้เกมมาดีและก็มาทำ3ประตูรวดจากทางโคดี้กักโปแอนดี้บราบสันและก็ฮาวิเอเรียชที่ยิงไปนะฮะสลับซานติบูเอโนเข้าประตูตัวเองไป หลังเกมดังกล่าวดาวเตะชาวโปรตุเกสได้กล่าวนะว่าพวกเราต้องเล่นให้กับทีมดุดันมากกว่านี้ในการเจอกับทีมระดับนี้พวกเราไม่สามารถจะเสียประตูได้ง่ายๆมันเป็นเรื่องที่ยากนะครึ่งแรกเนี่ยพวกเราครองเกมได้หมดแต่เราเองก็ต้องออกมาด้วยกันไม่มีคะแนนติดมือพวกเราต้องทำงานหนักกันต่อไป พวกเราต้องเติบโตขึ้นครึ่งหลังพวกเราไม่มีโอกาสไปถึงหน้าประตูพวกเขาเลยพวกเรานั้นไม่ทำในสิ่งที่เราได้ทำในครึ่งแรกเลยนะและก็ควบคุมเกมเป็นพวกเขาหมดเลยมันหนักทีเดียวกับการที่ครึ่งแรกเรานำอยู่แต่มาเสีย3ประตูรวดจนแพ้ในครั้งนี้ สตีฟแม็กมานมันอดีตปีกฮีโร่ของแมน Liverpool นะฮะแสดงความมุมมองว่าหงแดง Liverpool นั้นยังไม่ดีพอที่จะล้มแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้แม้ว่าทีมของเจเกนคอฟจะออกสตาร์ทช่วงซีซั่นใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตามที Liverpool นั้นปรับนะครับผมโฉมทีหน้าทีมใหม่ในช่วงซีซั่นนี้ขนาดใหญ่โดยเฉพาะการลงทุนในการสร้างแผงกองกลางขึ้นมาใหม่และก็ทำให้พวกเขายังไม่แพ้ใครจากการลงเล่นในเกมลีก 5 นัดแรกโดยมีผลงานชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดโดยเหตุนี้หงแดงจึงถูกมองว่ามีโอกาสท้าทายแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อการลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นนี้แต่แม็กมันานมันก็มองว่าอดีตต้นสังกัดของเขายังไม่ดีพอเนื่องจากมีเกมรับที่ไม่น่าไว้วางใจเมื่อคุณมองดู Liverpool มันชัดเจนถึงแนวทางการเล่นว่าพวกเขาจะยิงประตูได้แต่พวกเขาเสียประตูได้เช่นเดียวกันแม็กกาได้เอ่ยหลังจากเกมเมื่อวันเสาร์หงแดงบุกไปวิชิตวูฟ 3-1 มันมีเกมที่น่าสนใจมันเป็นเกมที่สนุกเพราะพวกเขารวนเรในแผงหลังเป็นเรื่องตื่นเต้นที่ได้ดู Liverpool ในช่วงซีซั่นนี้เป็นเพราะเกมเป็นไปขึ้นๆลงๆพวกเขามีแนวโน้มเสียประตูมากกว่าจะได้ประตูอีกนะ เอาละยังไงปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูของแมนยูเป็นอีกคนที่มองว่าหงแดง Liverpool นั้นยังไม่แกร่งพอที่จะไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกในรายการนี้ได้ซึ่งหากมีทีมที่จะไปลุ้นแชมป์ในบั้นปลายจริงๆก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลเหมือนในฤดูกาลก่อนนะผมไม่คิดว่า Liverpool จะทาบแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ผมไม่คิดอย่างนั้นหากจะมีทีมไหนมันก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลแต่มันก็อาจจะแค่เท่านั้นผมไม่คิดว่าจะไม่มีทีมไหนได้ลุ้นแย่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เราได้เห็น line-up ของพวกเขาและคุณก็มองดู back four ของพวกเขาได้เลยคุณจะสู้กับพวกเขายังไงไคสวอลเกอร์โรเบน ดิอาชมอนิเอล อาคันชีแล้วก็กราดิโอคุณจะต่อสู้กับพวกเขาได้ยังไงอดีตผู้รักษาประตูเรือใบสีฟ้าได้เอ่ยคุณไม่มีทางทราบเลยว่าทาบพวกเขาได้และแน่นอนว่า Liverpool ไม่อาจจะทาบได้ผมเห็นด้วยกับทางสตีฟแม็กมานามานตำนาน Liverpool ที่เชื่อว่าทีมเก่าของเขาไม่แกร่งพอเช่นเดียวกันพวกเขามีแนวรับที่เปราะบางในครั้งนี้มากเลยนะ เจเกนคอฟนายใหญ่ Liverpool ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่จาเรลคอนซาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่ออกไปเยือนวูฟแฮมตันในศึกพรีเมียร์ลีกคู่แรกของสัปดาห์นี้หงแดงไม่มีเฟอร์จิลฟันไดที่ยังติดโทษแบนและก็อิบราฮิมาโคนาเต้ก็เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บในขณะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังต้องพักอย่างต่อเนื่องทำให้กุนซือชาวเยอรมันจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแผงหลังโดยส่งคอนซาลงเซนเตอร์คู่กับทางโชเอลมาจิฟและก็ให้โจโกเมสลงเล่นตำแหน่งแบ็คขวาโดยเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะว่าผมคิดว่ามันสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะแต่เราเนี่ยพยายามจะทำให้มันเป็นไปได้มากที่สุดแล้วเพราะคิดว่าเขาแสดงให้เห็นเมื่อ2เกมที่ผ่านมาว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีขนาดไหนผมคิดว่าเรื่องนี้สมเหตุสมผลอยู่นะเมื่อวานนี้เราใส่ชื่อเขาอยู่ในทีมตัวจริงและผมก็หวังว่าเขาจะมีความสุขกับมันได้อย่างไรก็ตามคอนซ่าก็ไม่สามารถเล่นได้ครบ 90 นาทีโดยถูกเปลี่ยนตัวออกในที่ 83 ให้อิบราฮิมาโกนาเต้ลงสนามแทนนะฮะหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกคนครับ